Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Cause I love you for infinity.
สวัสดีครับพี่น้อง ลำรวยลำรวย พากันมาลื้อแบบครับมื้อนี้ หลังจากเข้าวัน ตั้งเขาแบบอยู่หุ่นแล้วนะครับว่าที่เทพปูนมื้อนี้ครับตั้งเรียบร้อยแล้วก็พากันมาลื้อแบบสามคนครับมื้อนี้
ไปยังไงวะ
ว่างไงว่างข้างก็ได้ เออว่างเออว่างเลยละแบบแบบไป ค่อยปกครองข้างเขา
ดูเดียวไปก่อนเนาะ
ลื้อหมดหรือเปล่า
เหยียบใส่
เหยียบไม้นะไม้ตัวใต้นะห้องใต้มีเลย
ถึงบ่
ถึง สูงซ้ำกันเนาะ
เหยียบไม่เขาขึ้นเรื่องของลูกไต
ขึ้นเทิงหมดละ เออ เลือกแล้ว พากันมาเลือแบบ กับเพชรเมืองเลย กับอัน พอลี่สารคาม คนดีใจมันจะได้เมียบ้านแล้ว
หาลง
หาลงๆแล้ว เจ้ามีนัดมีนัดคันบ่
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะตัดดูรถออก ยิ้มผลคม
ก็เอาปืนมาแล้ว
ปืนมันนั่น ปืนมันเร็วหด
เดี๋ยวไว้
เลี้ยวไว้
แต่ว่าดอกมันเห็นอยู่ต้องไปบุญ เอ้ยยิ่งปวดหลาย
ตัดลวดออก มือก็สิมดมือหมดแล้วครับบ่แล้วง่ายหรอก เท่ไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับเนี่ยอาทิตย์กว่าแล้ว ผมมีเวลามาเฮ็ดมันเข้าแบบอยู่ ข้างหน้าอยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้อยู่ข้างหลังครับ เพราะว่าลือแล้วจะได้เข้าแบบต่อไปเลยครับ ยังอีกหลาย งานนี่ยังหลายอยู่งานแบบ เขามามั่งเคียนไง ตอนแรกว่าสิมาลือถ้าอาทิตย์ก่อนแล้วล่ะเขามามั่งเคียนเนอะลือเคียนออกเขาจะไปตั้งข้างหน้าคือจากข้างหลังไปตั้งข้างหน้า ได้ว่ามีเวลา มันลือครับมันใกล้เคียนเขา เฮ็ดจังซี่ล่ะครับงานไปเรื่อยๆ เลื่อประกอบเลื่อประกอบนี่นะครับ งานก็ ใกล้แล้วล่ะใกล้จะ คนใกล้งานนี้ใกล้จะแล้วแล้วครับ ไปอีกประมาณสองเดือนครับเขาแบบนี้ เขาแบบประมาณสองเดือนต่อไปก็จะได้ ไม่ได้เข้าแล้วครับเพราะว่า ถนนนั่นก็ไม่ได้เข้าแบบลายครับ เพราะว่าเทถนนพร้อม สองไส้นี่ถนนนี่แม่นหมดแล้วครับเทหมดแล้วครับเทปูน เทเทละ มือละสามล็อกสามล็อกสามล็อกนะครับ ต่อไป แต่มื่อนี้ก็เทถนน แล้วก็ไปเทแผงเทแผงที่ผมเขาไว้เขาไว้นะครับ แล้วก็มีเทฟุตติ้งพร้อมครับมื่อนี้ ยี่สิบสี่สิบเมตร ประมาณสามสิบถึงสี่สิบเมตรเลยครับ ผมเขาแบบไว้ก็สี่สิบเมตร แผนกเทปูนเขาเจ้าเทอยู่ครับ พวกผม แผนก งานอย่างเดียวทั้งที่บ่มีคนก็ต้องได้ไปเทครับ ที่กับบ่มีงานมีได้เขาแบบก็ได้ไปเทกัน อันนี้มีคนก็ได้ บ่ได้ไปเทน้ำเพลินครับ เมืองเทไว้ออกแก้วมาที่งามบ่ครับ เพราะว่าหมองนี้ผมเป็นคนกี่ไหว้ครับนี่ ลงคลิปให้เบิ่งกับบ่มีหยังหรอกครับ ก็สิไล่สาราจังน้อย ลงคลิปก็มีแต่เฮ็ดนโยนกินเฮ็ดแนวกินแล้วก็เฮ็ดงานครับ หาปลา แบบ มือใหม่ครับ ก็บ่ทันได้ดีปานใดครับก็สิเฮ็ดไปเรื่อยครับ สิพยายามลงคลิปเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงานให้ อยู่ ประเทศไต้หวันครับอยู่ไทจงครับแต่ละมือ อย่าเฝ้าเบียร์กันเด้อพี่น้อง พญารีบ่ขันน็อตนี่ ใส่โทรศัพท์ โอ้ยกุญแจสองอันต้นเฮ็ด เลือกแล้วก็จะเข็มไว้นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ไม่ได้เก็บ ไก่ละมันแล้วก่อน นี่ละงานแต่ละมือ งานแต่ละมือก็คือลือแบบ เฮ็ดแบบลือแบบเฮ็ดแบบนี่แหละ แผงใหญ่แผงน้อย โอ้พิมพ์ไปยังพ้น
สร้างไว้ตัว
ข้างได้รองนอกคุณ
วงนอกกับสร้างหัวแบบ เดี๋ยวเขาเบิ่งเงินหรอก
<laughs> ไหลเละๆว่าเขาบอกคุณ
ไปอันหลับได้เลย เห็นว่าเมื่อวานนี่ที่ว่าเลิกงานน่ะยัง
เดี๋ยวตัวนี้จะพ่อตัด
ฮะ
ตัวนี้
ตัวรางมัน
ลวดพวกนี้จะพ่อตัดคือว่าเขาขันน็อตออกก่อนแล้วเขาไปเหยียบนะเขาขันตัวพวกนี้ออก ไม่นี่เขาจะไปฝ่าตัดมัน เออเดี๋ยวตัดที่หลังค่อยตัดไง เขาไว้ขึ้นเหยียบแล้วก็ไปเอาไม้ตอนนั้นขึ้นมา แต่ว่าเขาขันตัวน็อตนี่ออก
แต่ว่าว่าจะตัวใส่
เออไว้แต่ตัวไตเนี่ยไว้แต่ไม้นี่แหละแต่น็อตพวกนี้ขันออกหมดนี่ ลวดเขาไว้ที่หลัง
อันนี้อันเดียวตัวนี้
เออนั่นแหละเพราะว่าเขาจะได้ ตัดที่หลังมันสิง่าย
ว่าไม่มันสูงเขาละตัวกันตัวเดียวกัน
อืมเขาตัดมันสิเหยียบเหยียบยากเหยียบยากดิขึ้นยากดิ เอาลือตัวนี้ออกก่อนเป็นขั้นตอน
วางนี่ก็เดี๋ยวปลานอดวางมันนี่ไม่ต้องกินเนื้อดอกไว้
เฮ้ยเอาพิมพ์ว่างไว้เครื่องเดี๋ยวจะเก็บยากเห็นเหยียบมุนนี่เลยเนี่ย จ้างก็เลี้ยวไปเห็นจ้างก็บ่เอา ไว้เครื่องให้ดีแล้ว
โลโลต้องลงลังอาจารย์หัว
อืมเนี่ยสร้างไว้นี่ งานนั้นเนี่ยหายเก็บยาก ฝังไส้แล้วก็แล้วดิ
โอ้ยคือเดือดไปเป็นยังไงเป็นหนานอนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่านี่
โอเคครับพี่น้องก็ เอาโลกันเอาน็อตออกเรียบร้อยครับเดี๋ยวลือแบบครับ เบิ่งดูครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเสียนครับว่าจะเป็นผู้ใด เอาน็อตใส่เพราะนั้นว่าตัวลูกเก่า
เบิ่งน้ำกันนี่เฮ็ดงานน้ำกันนี่
สี่ ห้าหนึ่งสองสามหกก็มีครับใส่น็อตทุกกันเลยครับทุกคนนะ แน่นอนขนาด โอ้ คัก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  นั้นว่าตัวลูกเก่าดิ
ยังครับ
เออ เขามาว่างยาไว้บ้านนี่หกก็มีเนาะใส่น็อตไว้ โอ้ยอย่าต้องมีมือจังไรเลย
มันใส่บ่
เออเขามันใส่มันคือนั่นเลือแท้อยู่ว่าแหละ มันต้องมีมือจังไรแล้วมาใส่น็อตไว้นี่ ซุบๆไปพวกนี้ก็น่าดีว่าเลย อืม แต่นายหาก็มีหกก็มีวันนี้ใส่น็อตไว้แม่จำ อันนี้ซีนี่ คัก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 อยู่คักอยู่